ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางสาวจิราวัลย์ ซาเหลา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 14 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาเดิม บ้านชมสะอาด ตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ 402/2 หมู่ที่ 2 ถนนรณชัยชาญยุทธ 38 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พละศึกษา กรุงเทพมหานคร และจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 ตุลาคม 2537 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 ตุลาคม 2543 ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ 1 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 1 ตุลาคม 2544 ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ 2 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 1 ตุลาคม 2549 ตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 ตุลาคม 2551 ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 ตุลาคม 2554 ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด และวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปัทมาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษาดูงานและฝึกอบรม ผ่านการฝึกอบรมเสริมหลักสูตรนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ 10 ประจำปี 2560 สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ผ่านการอบรมนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 7 ของกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการอบรมหลักสูตรภาษาจีนที่เมืองเซี่ยเหมิน ประเทศจีน การศึกษาดูงานต่างประเทศ เคยศึกษาดูงานณประเทศรัสเซีย ประเทศฝรั่งเศส ประเทศโปรตุเกส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศอิตาลี ประเทศออสเตรเลีย ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว ผลงานที่ภาคภูมิใจ ความประทับใจและคติในการทำงาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มอบประกาศเกียรติคุณ คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.ประจำปี 2551 ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2562 สถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2565 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ติดต่อกันเป็นปีที่ 3 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศประเภทกศน.อำเภอดีเด่น การปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2565 รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ต้นแบบ ด้านการศึกษาตลอดชีวิต ประจำปี 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยเป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ห้องสมุดประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดยอดเยี่ยม การปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น สถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2565 และสถานศึกษาที่ได้ดำเนินการตามนโยบายการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัยอย่างมีคุณภาพ ประจำปี 2566 จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตลอดเวลา 30 ปีที่ดิฉันมุ่งมั่นและตั้งใจในการรับราชการ ตำแหน่งครูและผู้บริหาร สิ่งที่น่าภาคภูมิใจและประทับใจมีมากมายหลายเรื่อง ซึ่งดิฉันอาจจะนำมาถ่ายทอดเรื่องราวได้ไม่หมด จึงขอนำความภาคภูมิใจและประทับใจเพียงบางส่วน
ฉันรู้สึก ดีที่ได้เดิน
เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกให้กับทุกท่านได้ทราบ
สวมเครื่องแบบสม
เรื่องแรก
ยาข้าราชกา
คือการรับราชการครูและผู้บริหารทำให้เราได้พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ทั้งทางด้านวิชาการเทค่นิควิธี
ร และได้ทำ หน้าที สำคัญ
แนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนของสถานศึกษา
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
การบริหารและพัฒนาสถานศึกษาให้ก้าวทันเทคโนโลยี
แห่งไท ย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
และเปลี่ยนแปลงแนวคิดที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นคนทันสมัยและพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนและผู้รับบริการ
เหมือนคำสัตย์ สัญ ญาที่มอบเอาไว้
รวมทั้งประชาชนในพื้นที่อย่างสูงสุด
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรม
ต่อมาที่ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจ
ใจ ภาคภูมิในเกียร
คือการรับราชการทำให้เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษา
จะเดินตาม
บุคลากร ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อนร่วมงานและประชาชน ที่จะนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และนำแบบอย่างที่เขาประทับใจในตัวเราไปเป็นแรงกระตุ้นให้เขาก้าวไปสู่เป้าหมายในชีวิตได้
ทุ่มเทให้
นอกจากนั้น การที่ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในแต่ละอำเภอ ยังทำให้เรา
สูงที่สุด
ได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานที่ดี
คนหนึ่ง
บุคลากรที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี จึงสามารถทำงานด้วยความสุขความสบายใจ และมีความอบอุ่นในแต่ละอำเภอ
ด้วยสัจจะที่ฉัน
จากการทุ่มเท
ปฏิญาณ
เสียสละแรงกาย แรงใจในการปฏิบัติงานที่กศน.
ทำตาม
ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทีมงาน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนภาคีเครือข่ายที่มีส่วนผลักดัน จนงานประสบผลสำเร็จ ดิฉันขอฝากคุณงามความดีไว้ณที่นี้ หากสิ่งไหนดีก็ขอให้ท่านนำไปพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และถ้าหากสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ท่านนำมาใช้เป็นข้อมูล เพื่อแก้ไข พัฒนา ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยความปรารถนาดี ผู้อำนวยการจิราวัลย์ ซาเหลา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน